ต้องถอดได้
อืมพาคุณพ่อ
ไม่ถอดได้ถอดขึ้นเลยได้เลย
ขึ้นไปก่อนค่ะ พาคุณพ่อนะคะพี่เสกที่รักวงเบิร์นนะคะ
อ่า
ไม่เท้า
พาคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูก็คล้องเอง
ใช่ค่ะ
มางานตรุษจีนนครสวรรค์แล้วก็ได้มา
อ่า
ไหว้เจ้าแม่กวนอิม
โอเคอีกขั้นหนึ่ง โอเคนั่นแหละเนี่ยสบายได้แล้ว
เจ้าพ่อมังกรนะคะอืม
เนี่ย
อ่า
เออไปด้านหน้าเลยคุณพ่อค่ะ มาด้านหน้าด้านนี้ค่ะ ขอโทษนะคะ ไปตรงนี้
ด้านหน้าตรงนี้สิเนี่ย
เอาเอาเออตรงนี้ตรงนี้
นี่คุณแม่เขาหันมาทางนี้
ใช่ใช่นี่บทสวดคุณพ่อเห็นว่าไม่รู้ที่รักที่รักอ่านนำไหม
เราไม่ต้องหาที่ไม่ไม่อยาก
อ่านได้
พ่อก็ท่องเป๊ะไม่ต้องห่วงเลย
อ๋อได้ได้เออเออ
นะ
งั้นที่รักไหว้เลย
นะโมโตทิโตทิโตโตโมโตทิโตโต
วันนี้มาด้วยกันอย่างนี้นะ
โตโตเกโลโตเกโลโตเกโลโตโลเกโลโตชาโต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 นังนังนัง
ฝากคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย เนี่ย ที่รักเข้าไปยืนติดนี่จะถ่ายให้
เจเจ
นี่ที่รักวงเบิร์นไหว้แล้วเนาะที่รักบอกไม่ไม่อยากไปไหนแล้วอยู่นี่ก็เลยได้พรสนใจเลยนะ
ใช่มามา ผมมาผมมาฝากเป็นเขยคนเนี้ย
น่ะเลยเลยอยู่จริงๆเลยไม่ไปไหนอีกเลยอ่ะนี่คุณพ่อค่ะน่ารักคุณพ่อยิ้มเลยอ่ะ
จำได้อยู่เขาบอกบอกว่ารักเมียจริงๆอย่างเงี้ย
คุณพ่อปลื้มมากเลยคุณแม่ก็ปลื้ม นี่ที่รักเฮ้สบายใจยังคะคุณพ่อ เนาะ
ได้เห็นแล้วบายแล้ว
มา เมืองนครสวรรค์เลยใช่ไหมคะเหมือนอยู่สวรรค์เลยไหมคะ
สวยมากเหมือนอยู่สวรรค์เลย
ไม่ไปไหนแล้วใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่คะ
สวย ไม่ไปไหนแล้วค่ะ
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัวแล้วเนาะ
อยู่นครสวรรค์แล้ว
นี่ นี่ขึ้นสวรรค์คุณพ่อยิ้มปลื้มเลยอ่ะดูสิ
มังกรสวยมากเลยอ่ะ
หนูเห็นสีหน้าคุณพ่อแบบปลื้มมากยิ้มมากเลยแบบ
มังกร ไม่โอ้โห
น้ำตาจะไหลปลื้มปิ่มอ่ะเนาะคุณพ่อเนาะ มีความสุขเลยอ่ะแบบน่ารักอ่ะ
โอ้ก็ทำกว้างขวางมาก
สวยมากค่ะเดินชมได้นะคะนี่องค์เจ้าแม่กวนอิมคุณพ่ออยากเจอเพราะคุณพ่อ
แม่ที่แข็งแรงเหมือนก่อนสบาย
ท่านไม่ทานเนื้อ งัวไม่ทานสัตว์ใหญ่นะคะท่านนับถือเจ้าแม่กวนอิมก็เลยมาไหว้ขอพรแล้วก็สำเร็จขอเรื่องไม่ให้ป่วยไข้ให้หายเร็วๆก็สำเร็จก็เลยมากราบไหว้ด้วยความศรัทธานะคะ สวยนะคุณพ่อนะคุณแม่เนาะนี่ที่รักวงเบิร์นน่ะน่ารัก
มังกรสวยมากเลย
สวยมากเลยนี่คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวหนูถ่ายรูปทางนี้ให้นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวยืนตรงนี้ก็เห็นแน่มังกรสวยมากอันนี้คือวิวกลางคืนนะคะนี่เลย ก็จะมีแบบ เป็น เขาเรียก
อะไร
ศาลาโคมแบบจีน
ใช่
จริงๆถ้าช่วงปีใหม่เขาจะจัดงานจะมีซุ้มที่คุณแม่บอกเห็นวันนั้นตรงนี้คือเป็นแสงไฟแบบ
อืม
เป็นแบบไฟโคมสวยแบบเขาเรียกอะไรโคมโคมไฟอ่ะคุณแม่แบบหุ่นเหินเลยใส่ไฟหมดเลยสวยมาก
โน่นมาขี้ไว้
ไม่ได้ค่ะ มีเรื่องเรียกัน
นี่ที่รักวงบนมีความสุขเหรอ
นี่มองมองทำไมรู้ป่ะ
ทำไมคะ
ก็ปีแล้วบอกว่าจะมามาบอกว่าฝากขอฝากเป็นตัวเป็นเขย
อ๋อ แล้วปีนี้เป็นไงสมใจเลยใช่ไหมคะน่ารักที่สุดเลยคุณแม่มีความสุข
นี่เขาอยู่กับเมียนี่ไง
ใช
เนาะ
่
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะคุณพ่อเนาะ
แล้วพ่อแม่ก็มาด้วยครับเนี่ยโอ้
มีความสุขเนาะโอ้ยน่ารักจริงๆปลื้มใจเลยนี่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพปลื้มใจเลยนะคะนี่อ๋อ
มังกรก็ปีเกิดหนูพอดี
ใช่ที่รักเกิดปีมังกรนะคะ
พ่อก็ต้องใช้มังกรเนี่ย พ่อปีมะเสง
เหรอคะอืม
ปีจริงนะ ปีปลอม
เนี่ยดูน้องเหมียวเนาะ
น่า
ขึ้นทะเบียน
อืม
น้องเหมียวก็นอนสบายเลยนะ
อืม
<laughs> นี่ทาสแมวทาสแมวทาสหมา
น้องเหมียว
อืมทาสแมวทาส
นอน
เอ้
หมากันนะคะเมียวเมียว
ยสบายเลยเนาะ
เมียวเมียว
นั่นแหละดิ โชว์ด้วยแน่แน่
ระวัง
สาธุ โอเค เอาบุญมาฝากทุกคนที่เห็นคลิปนะคะ
จ้า
อืม ที่รักวงบนบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายนะคะ ด้วยปีของที่รักวงเบิร์นนะคะ ราศีมังกร สวยงาม
เอาไปเรียนกับลูกอะ
สวยมากเลยคุณพ่อคุณแม่เนาะ
สวย
มังกรสวยที่สุดแล้วนครสวรรค์
เนี่ยเพิ่งจะเห็นเนี่ยสวยมากจริงๆ
คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะทางใต้ที่เขามีงานพวก กินเจของภูเก็ตหรืออะไร เขาจ้างนครสวรรค์ทำมังกรนะคะที่ไปเชิดอะ
อืม
เพราะว่านครสวรรค์ทำสวยอันดับหนึ่งของประเทศ เพราะว่าเป็นคนจีนมาอยู่เยอะ เขาฝีมืองานฝีมือมาก จ้างเราตลอดอะไรเงี้ย มังกรทองที่อื่นจะต้องมาจ้างเราอะไรเงี้ย หมายถึงที่แห่อะไรเงี้ยค่ะสวย
สวยมากยิ่งกลางคืนยิ่งสวยใหญ่
สวยค่ะ เขาเขาเมืองจีนเลยที่เนี้ย โอเค บ๊ายบายนะคะ ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ พี่เสกที่รักวงเบิร์นไปเดี๋ยว
ขึ้นไปแล้วแม่รอนี่แหละ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูพี่เสกที่รักวงเบิร์น นี่นะคะวายใหญ่เลย นี่ มีความศรัทธาแรงกล้าเพราะพี่เสกที่รักวงเบิร์นเกิดราศีมังกรนะคะ เลยต้องมาไหว้มังกรใหญ่ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ท่านเดินไม่ค่อยไหวสุขภาพเรื่อง กระดูกแขนขาไม่ค่อยจะดีกันเดินไม่ไหวก็เลยอยู่แค่ข้างล่างนี่ที่รักวงเบิร์น ไหว้ขอพรกับ เทพมังกรทองสวยงามนะคะ ประจำปีเกิดของที่รักนะคะ ประจำเดือนเกิดของที่รักนะคะ ราศีมังกรเอาบุญมาฝากทุกคนที่เห็นคลิปนะคะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่นี่นั่งตรงนี้เลย นี่อยู่ข้างล่างตรงนี้ยิมเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ ปลอดภัยจากโควิดกันนะคะที่สุดนะบ๊ายบาย สวยงาม มีความสุขเฮงๆกันทุกคนนะคะ อืมวิว งามมาก
โอ้โหงามมาก
สวยเนาะ งามมากเลยเนาะกลางคืนเนาะที่รักเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหพอไฟส่องปุ๊บโอ้โห